สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่มีอาการปวดตึงเมื่อยที่บริเวณข้อเท้านะเวลาที่เรายืนเดินนานๆนะฮะแล้วเราเนี่ยรักษาโดยการบีบนวดคลึงตรงข้อเท้าเนี่ยบีบเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่โดนจุดรู้สึกว่ามันตึงๆไม่เมื่อยลึกๆอยู่ข้างในแล้วก็ติดตามคลิปนี้ให้ดีนะครับผมเพราะในคลิปนี้ผมจะบอกถึงวิธีการคลายอาการปวดตึงเมื่อยข้อเท้าเนี่ยจากการที่เราคลายกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งนะฮะโดยส่วนมากคนที่มีอาการปวดตึงเมื่อยข้อเท้าเนี่ยจากการยืนเดินนานๆเนี่ยมักจะเกิดจากตัวกล้ามเนื้อช่วงสันหน้าแข้งคือกล้ามเนื้อ tibialis anterior หรือกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งทางด้านนอกตรงนี้หรือกลุ่มกล้ามเนื้อ peroneal เนี่ยมันเกิดการตึงตัวและเกิดการปวดร้าวลงไปที่บริเวณข้อเท้าตรงนี้ของเรานั่นเองนะครับผมจากการที่เรายืนเดินนานๆนะโดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงนะฮะที่ต้องใส่รองเท้าพื้นแข็งใส่รองเท้ามีส้นใส่รองเท้าคัชชูนะฮะ วิธีที่1นะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งตรงนี้ของเรานะครับผมแล้วก็ยืดตัวเอ็นหน้าข้อเท้าตรงนี้ของเราเนี่ยให้เกิดการคลายตัวนะฮะซึ่งจะเหมาะคนที่มีความตึงปวดที่บริเวณข้อเท้าหรือหน้าแข้งตรงนี้มากๆถึงจะได้ผลนะฮะวิธีการก็คือเรานั่งเก้าอี้แบบนี้นะฮะแล้วจากนั้นเรานะฮะใช้หลังเท้าเนี่ยกดลงไปกับพื้นแบบนี้นะครับผมและออกแรงกดขาเราเนี่ยลงไปนะเพื่อให้ข้อเท้าของเรานะฮะมันเกิดการยืดตรงแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นการยืดเอ็นหน้าข้อเท้ากับกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งตรงนี้นะฮะเราออกแรงเนี่ยกดค้างไว้อย่างเงี้ย15 ถึง 20 วินาทีนะฮะพอครบเวลาที่เราตั้งใจไว้ปุ๊บเราก็พักมาแล้วก็หมุนข้อเท้าแบบนี้นะฮะเนี่ยหมุนคลึงหมุนไปมาแบบนี้นะครับผมเนี่ยหมุนวนไปมา แบบเนี้ยหมุนไปซ้าย10 ครั้งขวาอย่างเงี้ย10 ครั้งนะฮะหมุนไปแบบนี้เป็นการวอร์มให้มันเกิดการยืดตัวดีขึ้นทั่วข้อเท้านะจากนั้นทำรอบที่2ก็คือกดหลังเท้าลงไปกับพื้นและออกแรงกดขาลงไปให้ข้อเท้าเนี่ยเกิดการยืดเต็มที่นะฮะค้างไว้ 15-20 วินาทีนะฮะพอครบก็พักนะฮะพักเสร็จปุ๊บแล้วก็หมุนเท้าเนี่ยไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะฮะ10 ครั้งด้วยกันเนี่ยให้ข้อเท้าเนี่ยมันเกิดการคลายตัวให้เอ็นข้อเท้าเนี่ยมันเกิดการคลายตัวทั้งหมดนะฮะแล้วหมุนไปขวาอีก10 ครั้งนะฮะ เนี่ยหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยนะฮะพอซ้าย10ขวา10ปุ๊บเราก็ทำรอบที่3ต่อคือเอากดหลังเท้ากดลงไปกับพื้นแบบนี้นะฮะหรือถ้าเราไม่ใช้ขาของเราเนี่ยเราจะใช้มือเองก็ได้คือนั่งไขว่แบบนี้แล้วก็ดึงข้อเท้าของเนี้ยเข้ามาหาตัวเราแค่นี้เองก็ได้นะครับผมแต่เวลาที่เราดึงเนี่ยเราล็อกตัวกระดูกหน้าแข้งตรงนี้ให้นิ่งๆนะอย่าให้ขาแบบมันพับตามเข้ามาแบบนี้นะฮะเราล็อกตัวข้อเท้าเนี่ยนิ่งๆหรือมือจับไว้ก็ได้แล้วก็แค่ดึงเท้าเข้าหาตัวเราแบบนี้นะครับผมแล้วก็ค้างไว้ 15-20 วินาทีพอครบเวลาที่เราตั้งใจไว้ปุ๊บเราก็หมุนเท้าต่อซ้าย10ขวา10แบบนี้นะทำอย่างเงี้ย3-5 รอบหรือจนกว่าอาการตึงปวดของข้อเท้าเนี่ยจะลดลงเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับผมหรือเราจะทำมากกว่า5 ครั้งก็ได้นะท่านี้ไม่อันตรายนะสามารถทำได้ทั้งวันเลยนะครับผมแต่ทางนี้ทางนั้นนะถ้าเพื่อนๆคนไหนทำท่านี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลมันไม่โดนจุดมันไม่คลายสักทีแล้วก็ให้ตามวิธีที่2ต่อไปได้เลยนะครับ วิธีที่2นะครับจะเป็นการบีบนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าแข้งของเรานะฮะเราไม่ได้กดที่กระดูกหน้าแข้งโดยตรงนะฮะเราจะกดที่บริเวณกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งทางด้านนอกนะฮะวิธีการดูว่าเรากดโดนกล้ามเนื้อหรือไม่หรือไปกดกระดูกเนี่ยดูง่ายๆคือเราเอานิ้วนะฮะวางที่บริเวณข้อเข่าตรงๆก่อนจากนั้นเลื่อนนิ้วลงมาแบบนี้นะฮะที่อยู่ใต้ข้อเข่าพอเลื่อนลงมาปุ๊บเราจะเจอปุ่มกระดูกแบบแข็งๆนะฮะแบบเป็นสันยาวลงไปแบบนี้เลยนะนี่คือกระดูกหน้าแข้งของเรานะครับผมเราเอามือวางตรงนี้ตรงกระดูกหน้าแข้งแข็งๆเนี่ยแล้วก็เลื่อนนิ้วออกมาด้านนอกแล้วก็ลองกดลงไปดูพอกดไปปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันนิ่มๆแล้วอันนั้นคือกล้ามเนื้อช่วงสันหน้าแข้งของเรานะครับผมหรือตัวกล้ามเนื้อ tibialis anterior นะฮะที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ข้อเท้าของเราเนี่ยปวดตึงเมื่อยที่บริเวณข้อเท้านะจากการที่กล้ามเนื้อตรงนี้มันตึงและเกิดการปวดร้าวลงไปที่บริเวณข้อเท้านั่นเองนะครับผมถ้าเราคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ได้อาการปวดตรงข้อเท้าเนี่ยก็จะลดลงนะครับผมวิธีการคลายเนี่ยก็คือใช้การนวดการบีบการรูดธรรมดาเลยนะฮะคนที่นวดไม่เป็นเนี่ยก็ทำได้นะครับผมเริ่มต้นจากการเอามือของเราเนี่ยโอบที่บริเวณช่วงหน้าแข้งของเราก่อนนะฮะสมมติผมต้องการนวดข้างขวานะก็ใช้มือขวามือวางแบบนี้จากนั้นเราออกแรงบีบมือขวานะฮะออกแรงบีบมือขวาบีบแบบนี้นะเราจะไม่จิกแบบนี้นะฮะเราบีบเข้ามาหากันนะฮะเราบีบจากส่วนบนแบบนี้นะฮะบีบจนไปรู้สึกว่าเนื้อเนี่ยมันตึงสู้มือเรานะฮะพอบีบปุ๊บแล้วก็ปล่อยค้างไว้สักหนึ่งวิบีบแล้วก็ปล่อยนะบีบแล้วก็ปล่อยแล้วก็เลื่อนมือลงไปเรื่อยๆนะฮะบีบแล้วก็ปล่อยเนี่ยบีบแล้วก็ปล่อยจนถึงบริเวณข้อเท้าแล้วก็ขึ้นมา เนี่ยบีบปล่อยเนี่ยบีบปล่อยแบบนี้นะครับผมทำอย่างเงี้ยนะฮะขึ้นลงอย่างเงี้ยนับเป็นหนึ่งนะฮะทำวนไปวนมาสัก5รอบนะฮะอันนี้เหมือนเป็นการคลายกล้ามเนื้อแบบโดยรวมก่อนนะครับผมบางคนแบบตึงมากจริงนะจะกดไปตรงๆเนี่ยมันก็จะมีการเจ็บได้นะฮะเราก็ใช้การบีบการนวดธรรมดานะฮะบีบนวดธรรมดาเลยนะหรือจะใช้การคลึงใช้อุ้งมือตรงนี้ของเรานะฮะคลึง แบบนี้ก็ได้ในกรณีที่เราไม่ค่อยมีกำลังมือนะโดยเฉพาะคนที่แบบผู้หญิงนะฮะมือไม่ค่อยมีแรงหรือเล็บยาวมากจริงอ่ะบีบยังไงก็รู้สึกว่าเล็บมันก็จิกเข้าเนื้อนะฮะก็ใช้ตรงอุ้งมือแบบนี้แล้วก็คลึงแบบนี้ออกใช้มือซ้ายวางที่บริเวณใต้หน้าแข้งลงมานะแล้วก็คลึงอย่างเงี้ยไล่ลงมาไล่ลงมาเนี่ยคลึงแล้วก็ไล่ลงมา เนี่ยไล่ลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราทำได้นะในกรณีที่เราไม่มีแรงบีบมือนะครับผม โอเคพอเราคลายกล้ามเนื้อโดยรวมแล้วทีนี้เราจะคลายกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนแล้วนะครับผมคือบริเวณกล้ามเนื้อตรงสันหน้าแข้งตรงนี้นะฮะคือกล้ามเนื้อ tibialis anterior โดยจะใช้การรูดกล้ามเนื้อตรงนี้ของเราลงไปนะฮะแต่เราต้องใช้ตัวน้ำมันหรือโลชั่นนะเพราะว่ามันจะสากมือนะครับผมแล้วมันจะแบบเจ็บได้นะก็ใช้เป็นโลชั่นธรรมดาแบบนี้ก็ได้แล้วก็ ลูบทาแล้วก็รูดลงไปแค่นี้ฮะเราใช้นิ้วโป้งนะฮะรูดบริเวณกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งนะเราไม่รูดตรงกระดูกทางแข็งๆนะฮะเรารูดตรงบริเวณกล้ามเนื้อหน้าแข้งตรงกล้ามเนื้อ tibialis anterior นะก็รูดลงไปออกแรงกดมือออกแรงใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดมือ2นิ้วนะฮะพร้อมกันแล้วก็รูดลงไปจนถึงบริเวณข้อเท้าแบบนี้นะครับผมรูดเนี่ยลงไป รูดเนี่ยลงไปนะถ้าเกิดเรา คนที่ตึงมากๆหรือมีอาการปวดอยู่เนี่ยมันจะโดนก้อนก้อนหนึ่งที่บริเวณอยู่แถวเนี้ยมันจะแบบเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยนะฮะถ้าคนที่ตึงมากเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าพอกดโดนมันปุ๊บมันจะมีการปวดร้าวตุยๆลงไปข้อเท้าทันทีเลยนะครับผมแต่เนี่ยยังไม่เน้นกดเฉพาะจุดนะฮะเราคลายกล้ามเนื้อโดยรวมก่อนเนี่ยคลายตั้งแต่ช่วงด้านหน้าแล้วก็ค่อยๆไล่ไปทางด้านข้างตรงช่วงนี้นะฮะมันจะเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มใกล้เคียงกันนะกลุ่มเดียวกันเป็นด้านข้างตรงนี้เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ peroneal แล้วนะครับผมแต่ก็ทำหน้าที่กระดกข้อเท้าคล้ายๆกับกล้ามเนื้อ tibialis anterior นะฮะแล้วก็คลายร่วมกันไปเลยทีนี้ในกรณีที่เราเนี่ยไม่ค่อยมีแรงนิ้วโป้งนะฮะเราก็ใช้สันมือตรงนี้ฮะแล้วก็ลูดไป แบบนี้ก็ได้นะครับผมลูดลงไปเลย เนี่ยรูดลงไป จนรู้สึกว่ามันเริ่มนิ่มลงแล้วรู้สึกอาการปวดจากเดิมที่กดไปแล้วแบบจิ๊บจี๊ดเจ็บจี๊ดเนี่ยมันน้อยลงแล้วเนี่ยเราก็เริ่มกดเฉพาะจุดที่มันมีปัญหาแล้วนะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะคือเราเอานิ้ว3นิ้วของเราเนี่ยวางที่ใต้เข่าแล้วก็เอามือวางตรงนี้โดยส่วนใหญ่นะก้อนที่เป็นก้อน trigger point หรือก้อนที่จุดตึงเนี่ยมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับผมเราก็จะเน้นคลึงเฉพาะจุดแล้วนะโดยใช้นิ้วโป้งแต่ถ้าเกิดใครไม่มีแรงนิ้วโป้งก็ใช้สันมือแล้วก็คลึงแบบนี้นะฮะเน้นจุดที่แบบเป็นก้อนตึงนะฮะเราบางคนอาจจะอยู่ตรงนี้บางคนก็อาจจะอยู่ตรงนี้นะฮะเราลองหาดูเองนะครับผมเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีก้อน trigger point เนี่ยแต่ละตำแหน่งไม่ตรงกันนะฮะเราเน้นจุดที่มันตึงตรงนั้นนะฮะย้ำไปเลยนะครับผมประมาณ 5-10 นาทีนะฮะไม่เกินนี้นะไม่งั้นเนื้อมันจะช้ำนะฮะเวลาเรากดโดนจุด trigger point เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีการปวดร้าวลงที่ข้อเท้าเนี่ยเป็นระยะเป็นระยะนะฮะถ้าเกิดมีการปวดร้าวเนี่ยแสดงว่าเรากดโดนจุดที่มีปัญหาแล้วนะครับผมที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยปวดข้อเท้านะฮะก็กดย้ำไปเลยเนี่ย5-10 นาทีเวลากดแล้วก็คลึงมือเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้นะฮะเนี่ยคลึงเป็นวงกลมแบบนี้เพื่อไม่ให้มันช้ำเกินไปหรือจะลูดเฉพาะจุดสั้นๆแบบนี้จากเดิมที่เราลูดยาวๆแบบนี้นะฮะเราก็ลูดเฉพาะจุดสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยทำซ้ำไปซ้ำมานะ5-10 นาทีนะก็พอนะครับผมถ้าเกิดทำ10 นาทีแล้วรู้สึกว่ายังไม่คลายนะฮะเราก็พักก่อนนะฮะแล้วค่อยไปทำวันรุ่งขึ้นนะจะได้ไม่เกิดการช้ำนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้สึกว่าเราออกแรงบีบนวดเองไม่ไหวจริงๆนะมือไม่มีกำลังจริงๆนวดไปนวดมาเนี่ยกลายเป็นปวดมือแทนนะครับผมก็ให้ทำตามวิธีที่3ต่อไปได้เลยนะครับผม วิธีที่3นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการคลายกล้ามเนื้อนะครับผมแต่ทีนี้จากเดิมเนี่ยเราใช้มือนวดนะทีนี้เราจะใช้เป็นอุปกรณ์มานวดช่วงกล้ามเนื้อหน้าแข้งของเราเนี่ยคลายให้คลายแทนแล้วโดยจะใช้เป็นตัวกระปุกออมสินแบบนี้นะฮะหรือจะเป็น foam roller ก็ได้ถ้าใครมีนะฮะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะก็เป็นกระปุกออมสินหรืออะไรก็ได้ที่เป็นรูปทรงกระบอกแบบนี้มาใช้นะครับผมเราก็เอาขาวางแบบนี้นะสมมติผมมีการตึงหน้าแข้งข้างขวาผมก็ตั้งขาลักษณะนี้นะฮะแล้วก็เอาตัวอะไรก็ได้ที่เป็นทรงกระบอกแบบนี้แล้วมากดคลึงเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะมากดคลึงเวลาเรากดนะฮะเราไม่ได้แบบแค่แตะผิวหนังแล้วก็แบบลูดธรรมดาแบบนี้ฮะเราออกแรงกดไปที่เนื้อให้เนื้อของเราเนี่ยมันบุ๋มไปเลยนะฮะกดให้มันบุ๋มไปเลยแล้วก็รีดเนื้อของเรานะฮะรีดเนื้อเหมือนนวดแป้งนะฮะเหมือนนวดแป้งทำขนมปังแบบนั้นเลยฮะเราออกแรงรูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงบริเวณช่วงข้อเท้านะฮะแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเวลาเรารูดเนี่ยเราไม่ได้รูดแบบปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ยนะมันจะไม่ค่อยมีแรงกดนะฮะเราออกแรงแบบเค้น เฉพาะจุดแล้วก็ค่อยๆไล่มันขึ้นมาเค้นเฉพาะจุดแล้วค่อยๆไล่มันขึ้นมาแบบนี้นะฮะเนี่ยค่อยๆไล่มันขึ้นมา ถ้าตรงไหนตึงตรงไหนตึงนะฮะเน้นจุดตรงนั้นน่ะนานหน่อยนะครับผมเราลูดขึ้นลูดลงแบบนี้นะครับประมาณสักไม่เกิน10นาทีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเนื้อมันจะช้ำได้นะครับผมเนี่ยเราลูดขึ้นลูดลงแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามันไม่มีจุดตึงแบบตรงไหนชัดเจนนะตรงไหนแบบมันตึงไปหมดเลยนะเราก็กดอย่างเงี้ยกว้างๆไปเลยนะฮะถ้าเรารู้สึกว่ากดจนตรงกล้ามเนื้อหน้าแข้งตรงเนี้ยมันไม่ค่อยตึงไม่ค่อยปวดแล้วเนี่ยแต่ยังมีอาการแบบตุยๆที่ข้อเท้าอยู่นะฮะเราก็มารูดที่บริเวณช่วงหน้าแข้งด้านนอกตรงเนี้ยต่อไปนะฮะเราก็ใช้ตัวกระปุกออมสินเนี่ยมากดแล้วก็รูดแบบนี้เนี่ยขึ้นลงแบบนี้เหมือนกันนะฮะเวลากดก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือเราจะกดเน้นย้ำเฉพาะจุดแล้วก็ค่อยๆไล่เลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะฮะถ้าตรงไหนตึงเน้นตรงนั้นให้นานหน่อยโดยส่วนใหญ่จุดที่ตึงแล้วมีการปวดลงข้อเท้าเนี่ยจะอยู่ช่วงบริเวณตรงนี้ ช่วงใกล้ๆข้อเข่านะฮะถ้าเป็นกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้ง obliquus anterior เนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะคือประมาณ3นิ้วจากข้อเข่าลงมาก็คือบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดตึงหลักเลยนะที่แบบทำให้เราปวดข้อเท้าเมื่อยข้อเท้าได้เวลาที่เรายืนเดินนานๆนะครับผมก็ทำแบบนี้นะฮะเต็มที่ไม่เกิน10นาทีถ้ารู้สึกว่ายังตึงอยู่ยังเมื่อยอยู่เนี่ยก็พักก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปทำวันรุ่งขึ้นนะครับผมจะได้ไม่เกิดการช้ำนะฮะบางทีเรากดเยอะเกินไปแทนที่จะหายจะเป็นมากกว่าเดิมได้นะฮะดูความพอดีของเราเป็นหลักนะครับผมนอกจากเราจะใช้ตัวกระปุกออมสินแล้วมากดเองนะฮะเราก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะไม่ใช้แรงมือของเรานะเราจะใช้เป็นตัว foam roller หรือกระปุกออมสินแบบนี้ก็ได้นะแต่ผมกลัวแตกนะฮะผมก็เอาใช้ตัว foam roller วางแทนแล้วกันนะครับผมเราเอาเซตท่าโดยการทำแบบนี้นะผมต้องการคลายกล้ามเนื้อหน้าแข้งข้างขวาผมก็เอาสันหน้าแข้งข้างขวาเนี่ยวางไว้แบบนี้แล้วก็ตั้งขาข้างซ้ายแบบนี้นะฮะจากนั้นออกแรงกดขาซ้ายกับมือข้างขวานะฮะยกให้ตัวเราลอยขึ้นลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ออกแรงนะฮะออกแรงข้างขาข้างขวาเนี่ยให้ตรงกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งเนี่ยกดลงไปกับตัว foam roller นะฮะกดลงไปกับตัว foam roller แล้วก็คลึงแบบนี้นะครับผมเนี่ยคลึงแบบนี้นะฮะโดยใช้น้ำหนักตัวแล้วก็แรงขาเนี่ยกดบดลงไปตรงๆนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แรงแขนของเราอะไรมากมายนะฮะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีแรงยันตัวเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ แต่ต้องใช้แรงขากดเนี่ยมากขึ้นหน่อยนะครับผมถ้าเราตึงตรงไหนเป็นพิเศษนะฮะเราก็เน้นตรงนั้นเยอะหน่อยนะสมมติผมมีการตึงตรงนี้กดแล้วรู้สึกว่าโอ้มันจี๊ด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 ทุกครั้งเลยเนี่ยผมก็เน้นตรงจุดนี้เยอะหน่อยแล้วก็มีการพลิกขาให้รู้สึกว่ามันโดนจุดให้ได้นะฮะเราพลิกแพลงเองได้เลยนะครับผมเน้นจุดที่แบบมันตึงให้รู้สึกว่ามันโดนจุดนะฮะแล้วก็เช่นกันก็คือทำเต็มที่เนี่ยก็ไม่เกิน10นาทีนะเดี๋ยวเนื้อมันจะช้ำซะก่อนนะฮะถ้าทำ10นาทีแล้วยังตึงยังเมื่อยอยู่นะฮะก็พักแล้วค่อยไปทำวันรุ่งขึ้นนะฮะค่อยๆทำเฉลี่ยไปนะฮะบางคนมันตึงมากจริงไม่สามารถทำให้หายภายในวันเดียวได้นะเราก็ทำถัวเฉลี่ยไปนะครับผมจะปลอดภัยกว่านะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการคลายอาการปวดตึงเมื่อยข้อเท้าจากการที่เราคลายกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งนะครับผมแต่เทคนิคเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมคือเราเมื่อยเราปวดแล้วก็คลึงคลึงคลึงแล้วมันก็หายแต่ถ้าเกิดเรายังคงไปทำพฤติกรรมเดิมๆหรือกล้ามเนื้อช่วงหน้าแข้งข้อเท้าของเราเนี่ยยังคงไม่ค่อยแข็งแรงดีเนี่ยอาการปวดตึงเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นได้เมื่อเราไปยืนเดินนานๆนะครับผมในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะบอกถึงวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อช่วงสันหน้าแข้งนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดข้อเท้าเนี่ยซ้ำๆซากๆนะโดยเฉพาะคนที่ต้องยืนต้องเดินนานๆนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Well, now take down your fishing pole and meet me at the fishing hole.